หนามที่แหลมคมยังไม่เท่าวาจาของคนที่คอยทิ่มแทง สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านเด้อค่ะ ที่แวะเข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับช่องแม่เจ Channel เนาะค่ะเนาะเมื่อนี้กะมีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องหลายสำนักหลายอาจารย์เด้อค่ะ บนห้ามกลับอาจารย์คำนวณแอดหมี เด่นล่างอาจารย์เทพบันลือปู่45เลขหางประทัดแม่นริน ชุดตัดแอดลือลั่นและแนวทางสายทหาร มาฝากพี่น้องในมือนี้เด้อค่ะ มารับชมพร้อมกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นที่แนวทางห้ามกลับนะเซฟไว้เด้อค่ะ งวดนี้มาแล้ว เด่นที่ 8 เนาะค่ะ 16 มีนาคม 2565 บนห้ามกลับ 480 481 482 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปต่อที่แนวทางรับเฉพาะสายทหารเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เด่นล่างที่ 7 ตัวเดียวเนาะค่ะ 17 27 37 47 เด้อจ้ะ วิ่งบนที่ 8 เนาะค่ะ 683 684 83 84 85 และ 86 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางของแอดกุ้งเนาะค่ะ รัฐบาลไทย 16 มีนาคม 65 เนาะค่ะ 3 ตัวเด่น 495 485 195 185 2 ตัวเด่นของเพิ่นกะ95 85 และ 15 เด้อค่ะพี่น้อง ไปตามต่อที่ใบแนวทางของแอดหมีเนาะค่ะ วิ่งลูดที่ 2 เนาะค่ะ เน้นๆเด้อค่ะ 2 ตัวเด่นของเพิ่น 21 22 23 28 13 18 38 ตัวเน้นของเพิ่นก็21 23 13 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ 3 ตัวเด่น 1 2 3 เน้นๆเด้อค่ะ 328 821 และ 138 เนาะค่ะ แนวทางของแอดหมีเด้อค่ะ ไปกันต่อค่ะพี่น้องค่ะ ไปที่แนวทางของอาจารย์คำนวณเนาะค่ะ 16 เดือน 3 65 เนาะค่ะ ฟันที่ 7 และ 2 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ 2 ตัวเด่น 72 73 75 25 29 23 79 เนาะค่ะ 3 ตัวเด่น 835 035 และ 259 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางของบัวคำศรีเนาะค่ะ 3 ตัวเด่น 184 523 2 ตัวเด่น 84 23 65 และ 81 เด้อค่ะพี่น้อง ไปต่อที่ใบแนวทางของแอดนุกนิกพารวยเนาะค่ะ 16 มีคอ65เด้อค่ะ วิ่งลูดที่ 4 และ 1 เนาะค่ะ 2 ตัวเจาะของเพิ่นกับ42 46 48 14 15 19 3 ตัวเด่น 8 4 6 6 4 2 5 1 9 ฟันเน้นๆของเพิ่นกับ46 และ 19 เด้อค่ะพี่น้องค่ะงวดที่ผ่านมากะหลุดเนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดนุกนิกเนาะค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางของปู่45เนาะค่ะ อาจารย์ต้นเศรษฐีเด้อค่ะ บนแขนแขนเนาะค่ะ25 3 ตัวเด่นกับ925 625 แขนแขน25ล่างแขนแขน68 86 และ 69เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางของอาจารย์เทพบันลือเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เด่นล่าง 12 13 17 19 20 25 26 27 28 29 30 35 36 37 38 39 57 59 87 และ 89 เนาะค่ะ เด่นบน 10 16 17 18 19 30 36 37 38 39 46 40 48 26 37 และ 28 เนาะค่ะ แนวทางของอาจารย์เทพบันลือเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าตัวกลับเนาะค่ะ เพิ่นให้50เนาะค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางของแม่นลินเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เพิ่นก็ไปจุดประทัดที่เจ้าพ่อก้อนคำเนาะค่ะ จังหวัดเชียงใหม่เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้69 672เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ บนและล่างเด้อค่ะ ข้างซ้ายมือก็เป็นชุดเต็มของเพิ่นเนาะค่ะ ก็ตัดออกมาก็คือ 06 86 64 84 96 และ 94 เนาะค่ะ พี่น้องค่ะก็ไปเบิ่งชุดตัดสามหางของเพิ่นเนาะค่ะ ใบนี้ก็เป็นล่างเน้นๆเนาะค่ะสามหางตัวตัดออกมาแล้วเนาะค่ะ52 82 และ 53เด้อค่ะซ้ายมือก็ชุดเต็มของเพิ่นเนาะค่ะก็เน้นคัดออกมาแล้วสามหางเนาะค่ะสำหรับแนวทางของอาจารย์ลือลั่นเนาะค่ะ พี่น้องชื่นชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้พิจารณากันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลเนาะค่ะ ทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะค่ะ ที่เพิ่นเอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลให้แอดได้มาแบ่งปันพี่น้องเนาะค่ะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะ พี่น้องค่ะบ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดก็ตามตัวนั้นเนาะค่ะก็บ่ได้ให้ซื้อเบิดทุกสำนักเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟัง ก็ขอให้พี่น้องทุกๆท่านโชคดีเฮงๆหมานๆเด้อค่ะร่ำๆรวยๆ เจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ